กาแฟครับ
ชามะนาว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ คาเฟ่สายสิญจน์อยู่ตรงประตูชัยอยุธยา
แล้วคุณลากผมมาทำอะไรครับ
อากาศดีก็เลยว่า จะหาที่
ที่อะไรครับ
<laughs> หาที่มันมีของกินเยอะ
ที่นี่เหรอครับ คุณคิดว่าผมหล่อไหมครับ
ๆอ้วนมากเลย
แล้วคุณคิดว่าผมหล่อไหม
ก็หน้าตาดี
เต็ม10ให้เท่าไหร่
16
โอ้โหหล่อเกิน
แต่ว่า ฟันเหยิน ตูดใหญ่
แล้วคุณชอบไหมครับ
ก็ดีเพราะว่า ช่วง
อะไรครับ คุณพูดไปคุณก็ขำไป จะรู้เรื่องไหมครับ
<laughs> แพ้เสียงในหัว
<laughs>
หิวข้าวแล้ว
อะไรติดที่คาง
อะไรอ่ะ
คุณกินเลอะเทอะมากเลย
ไม่รู้อะไรอ่ะ